สบายดีพ่อแม่พีน้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนฮับเข้าสู่ช่องบ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งผอนข้าวฝนตกฮำพี่น้อง กองใส่คันไถนาที่ว่าบ่าวสุดาเฮ็ดคลิปไอ้ลงไปในคลิปที่แล้วเนี่ยเนาะ ไอ้กองไว้คันไถนาเนาะ ฝนกำลังเซาตกพี่น้องเอ้ย มืดอยู่เด้นี่ เดี๋ยวนี้ ที่มันมืดอยู่เห็นบ่ มีฮอดแดดพี่น้องเอ้ย เปียกแล้วนี่พี่น้อง เปียกตกเน่าเดี๋ยวนี้ โอ้ มันสิออกหน่อตินี่ เปียกเบิดเลย เอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ กองเต็มไฮ่นาคันนาอยู่พุ้น นี่ติพุ้น ทั้งลุ่มกับพุ้น นี่ติพุ้น กองเต็มคันนาอยู่พุ้น เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เหลือ โอ้ย ตายแล้ว นี่ติพุ้น ออกหน่อนำก็มีอันนี้พี่น้อง ออกหน่อ นี่ตินี่ ออกหน่อขาวๆ ขาวๆ อันนี้ มื้ออื่นตกอีกนี่เบิดเลยเลยพี่น้อง ส่ำนี่ก็พอแห้งเลยเนาะ มื้อนี้ เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ข้างหน้านี่ก็มีน้ำตลอด เพราะว่ามันเป็นน้ำออกบ่อพี่น้อง นี่ว่าเป่งออกนี่พี่น้อง ขาบ่เป่งนี่แห้งเต็มนี่คันนานี่ คันบ่เป่งเนาะ นี่ว่าเป่งออก ว่าสิตัดข้าวก็บ่ได้ตัดซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะพี่น้อง เลยบ่ได้ตัดซ้ำ นี่ที่ข้าวมันกรอบไปเลยนี่ มันเหลืองเบิดเลย จนมันสิล้มแล้วเนาะพี่น้อง มันกรอบมันหยังเบิดเลยเนาะ เหลืองเบิดทีบเลยพี่น้องเอ้ย มันหักตัดบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย ตัดบ่ได้นำฝนนี่แหละเนาะพี่น้อง ฝนตกเลยอยู่ ตกบ่ขาดมิด ก็สิตัดบ่ได้เนาะ ก็โอเคพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง กองข้าวที่กองไว้ฝนตกฮำเนาะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกองข้าวกองไว้ที่ฝนตกฮำเนาะ ก็เปียกเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดออกหน่อนำเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง